สวัสดีครับอยู่กับเฮียหนุ่ยรถดีเดย์อีกแล้วนะครับวันนี้ผมมีกระบะขวัญใจวัยรุ่นนะครับซึ่งกำลังที่นิยมมากๆสำหรับในช่วงปี 2023 นี้ครับเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้ครับมันต้องอยู่กับ All New พลิกโลกคันนี้นะครับคันนี้เป็นตัวรถเป็นปี 2021 เลยทีเดียวครับเท่ากับรถใหม่มากๆผ่านการใช้งานมาเพียงแค่ 50,000 กิโลเท่านั้นเหมือนได้ป้ายแดงแต่ในราคามือ 2 คันนี้ประหยัดไปเกือบ 300,000 บาทครับมาดูรอบคันคันนี้ครับคันนี้กระจังหน้าเป็นโฉม X Series นะครับกระจังหน้าอีซูสีแดงมาพร้อมไฟตัดหมอกไฟฮอลโลเจน multi-reflector นะครับมาพร้อมล้อแม็กเวลขอบ 18 ยางวีนอมขอบ 18 ปี 2022 นะครับคันนี้เป็นตัว Space Cab เปิดได้กว้างๆแบบนี้เลย นะครับวัยรุ่นไม่ควรพลาดนะครับประวัติรถแน่นอนดีแน่นอนครับไม่ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะครับประวัติสวยๆแบบนี้รถสวยๆแบบนี้ในราคาเพียง 589,000 บาทเท่านั้นฟังผมให้จบคลิปนะครับมีส่วนลดเพิ่มเติมให้อีก 30,000 บาทนะครับต้องดูให้จบคลิปนะไม่จบไม่ให้นะครับอันนี้แม็กใหม่ยางใหม่ทั้งหมดนะครับเมื่อวานพายุเข้าเลยดูเลอะๆไปหน่อยนะครับมาดูช่วงหลังครับไฟติ๊กเกอร์ Liqui Moly ติดมาให้เรียบร้อยไฟท้ายเป็นโฉมปัจจุบันนะครับติดท่อปลายไดให้อีก1เส้นนะครับในเสียงแหลมๆเพราะๆแฟดๆไปเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในคันนี้กันหน่อยว่าภายในคันนี้ All New พลิกโลกให้อะไรมาบ้างครับ เสียงแบบนี้มันช่างบาดหัวใจวัยรุ่นจริงๆนะครับวัยรุ่นไม่ควรพลาดเลยครับคันนี้เหมือนได้ป้ายแดงครับเลขไมล์เพียง 55,000 กิโลเท่านั้นนะครับ นี่ฮะนอกจากรถสวยแล้วระบบความปลอดภัยยังมาเต็มๆกับแอร์แบ็กคู่หน้า2ใบนะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา6 speed นะครับภายในคุมโทนสีดำทั้งหมดนะครับสวยงามนะครับคอนโซลหน้าไม่มีรอยขูดขีดทั้งสิ้นพวงมาลัยเดิมๆนะครับเจ้าของเก่าใช้งานดีมากๆนะครับคันนี้มาพร้อมระบบไฟฟ้ารอบคันเลยทีเดียวนะครับนอกจากภายนอกสวยของแต่งครบนะครับหัวใจสำคัญของตัวนี้นะครับมันอยู่ที่ห้องเครื่องครับไปดูพร้อมๆกันที่ได้ชื่อว่าประหยัดที่สุดในยุคปี 2023 นี้ไม่มีเครื่องตัวไหนเกินตัวนี้ครับเพราะเครื่องนี้เป็นเครื่องบล็อกเล็กนะครับเครื่อง 1.9 Blue Power แต่แรงม้าไม่เป็นรองใครครับแรงม้ามีถึง 150 แรงม้าเพราะอะไรถึงเป็นอย่างนั้นบล็อกเครื่องเล็กนะครับแต่เทอร์โบใหญ่มากๆนะครับเวลาเครื่องวิ่งได้รอบแล้วเทอร์โบจะทำงานครับทำให้เครื่องนี้แรงมากๆแต่แฝงด้วยความประหยัดครับเครื่องนี้เป็นเครื่อง 1.9 Blue Power นะครับ150 แรงม้านะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ทั้ง 4 ล้อแล้วนะครับคันนี้นะครับลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มๆล้นๆนะครับ นี่คือการรีวิวฉบับคร่าวๆของเฮียหนุ่ยรถดีเดย์นะครับ ทีนี้มาฟังโปรโมชั่นกับส่วนลดที่ผมจะมอบให้สำหรับคนที่ฟังจบคลิปนะครับ จบคลิปนี้นะครับ ใครโทรมาเบอร์ 0619745333 จะได้ส่วนลดจากผมทันที 30,000 บาทนะครับ 30,000 บาทไม่น้อยเลยทีเดียวไม่น้อยนะครับ ราคา 589 เหลือเพียง 559 โอ้โห จากราคาป้ายแดง 800,000 กว่าวันนี้คุณได้คันนี้ไปเพียงในราคา 599 กับชุดแต่งเต็มๆแบบนี้นะครับ สนใจโทรมาได้ครับ 0619745333 วันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ